Hello, my guy, baby, boy and girl. Xin chào. สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีน้องๆ จากประเทศจีน ประเทศไทยครับ น้องๆ น้าๆ นักตกปลาและไม่ตกปลานะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ มาแวบเจอกันเวลากาแฟครับ น้องๆ ไม่ต้องทานกาแฟนะ เพราะว่าอายุน้อยยังไม่ต้องทานนะครับ ให้ลุงชาติทานคนเดียว <laughs> สวัสดีพี่สมบัติ สวัสดีน้องวาวา ถ้ามาดูย้อนหลังนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ Xin chào baby from เวียดนาม Xin chào and 안녕하세요 baby from Korea นะครับ โอไฮโอ baby from Japan. My name is Chat from Thailand. မင်္ဂလာပါ baby from Burma and Amo Chopper baby Korean all the world. อ๋อ สวัสดี อ๋อ ซุปนะครับ สวัสดีน้องซุป อาจจะมานะ น้องซุปเช่นปราดนะครับ อยู่บุรีรัมย์ สวัสดีศรีสุดานะ บึงกาฬนะครับ สวัสดีวิมลรัตน์ หรือว่าวิมลรัตน์ก็มาประจำนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมา วันนี้จะมาหรือเปล่านะครับ น้องวิมลรัตน์ก็ชอบฟังเพลง ชื่อเพลงว่ากุหลาบ ทักทายคนที่อยู่กัมพูชานะครับ อารันซูสเตย อารันซูสเตย อารันซูสเตยนะครับ พี่น้องกัมพูชาด้วยนะครับ สบายดีนะพี่น้องชาวลาวด้วย สบายดีนะ ชื่อลุงชาตินะครับ ชื่อลุงชาติ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีหนึ่งท่าน Thank you. ชื่อลุงชาตินะครับ My name is Chat. Thank you, like for me. Like for me. Thank you. From เชียงใหม่ Thailand.
สวัสดีสองท่านนะครับHello my friend and my guy baby good life for me. My name is from เชียงใหม่ Thailand. เอามาฟังเพลงเช้าๆกันนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะออกไป ออกกำลังกายเพิ่งตื่นเช้ามาครับ ทำอะไรกันอยู่ครับนอนอยู่หรือว่า ตื่นออกมา นั่งแล้ว <laughs> นอนเล่น โอ้สวัสดีหกท่านเลยครับหกท่านขอบคุณมากครับหก It's life for me. Thank you my friend and boy and girl. My name Chat from Thailand เชียงใหม่สบายดีเด้อพี่น้องเศร้าหลาวเด้อสบายดีเด้อสบายดี มิงกระบา มิงกระบา อ๋อ 안녕하세요 Xin chào 你好 อารันซูสตรย Bonjour ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ครับหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีสุดาพรครับสวัสดีสุดาพร วีโวน้องไฟสวัสดีด้วยนะครับวีโวโอเค Channel ครับสวัสดีครับ โอ้ เพลงเพราะไหมครับโอ้หกท่านแล้วขอบคุณครับบกมือ Thank you like for me. Thank you อันยองอาเซโย like for me. Thank you. สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อลุงชาตินะลุงชาติอยู่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ ไลฟ์ไม่นานนะครับฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็ไปได้เลย คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วก็ไปได้เลย หรือจะอยู่ต่อก็ได้ เนาะไม่มีอะไรครับ ชื่อช่องว่า Free Life Thailand ครับ Free Life Thailand ก็ช่องเดียว กับ พี่ชาติไร้กังวลนะครับช่องเดียวกันนะครับ อันนี้ มักจะเต็มเท่าไหร่นะครับเนี่ย <laughs> ออกกำลังออกกำลังออกกำลัง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้มีดารามาด้วยครับดารา ดาราดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งดาวรุ่ง ตื่นเช้ามาให้ออกกำลังกายด้วยนะครับให้ออกกำลังกายด้วย ถ้าไม่ออกกำลังกายเราจะอ้วนนะครับแต่ว่าของลุงชาติไม่อ้วนนะลุงชาติยังดูหนุ่มอยู่ หล่ออยู่นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ Thank you like for me baby boy and girl. Thank you like for me thank you. ก็ใครที่ทำ YouTube ช่อง YouTube ก็ พิมพ์ ชื่อช่องพิมพ์ไว้ได้นะครับเขาได้เพื่อนๆจะได้เข้าไป ช่วยกดติดตามช่วย อะไรช่วยดูคลิปให้ ชาติก็ ทำ YouTube ไอช่องหลักมันชื่อช่องว่าพี่ชาติไร้กังวลนะครับ พี่ชาติไร้กังวลอันนั้นผู้ติดตาม 8,000 กว่าจะหมื่นแล้วครับ ช่องนี้มีผู้ติดตาม 2,000 กว่าอ๋อใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่2,000 กว่า โอ้ มีตอนนี้มี9 คนอยู่ในห้องนี้นะครับ ไม่มีใครกดไลค์สักคน <laughs> ไม่เป็นไรครับ ดูกันไป คิดซะว่า มาดูอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้มาแล้วหนึ่งไลค์แล้วโอ้ thank you very much thank you thank you thank you สุดยอดครับสุดยอด Thank you for like for me thank you. สมฤทธิ์ผมกดเองอ๋อสำริดนะครับสำริดฉัดทานนะครับโอ้สุดยอดขอบคุณมากครับสำริดครับ สำริดฉัดทาน ผมกดเองครับ สำริด ตอนนี้ นอนอยู่หรือว่า ตื่นลุกขึ้นมานั่งแล้วครับ ตื่นแล้วครับโอ้ดูครับสุดยอดครับตื่นมาก็ ออกกำลังกายบ้างนะครับ ออกกำลังกายบ้างแล้วก็ใช้ ล้างหน้าล้างตา จะได้สดชื่นสดชื่นนะครับ ลุงชาติก็เพิ่งตื่นมาแล้วก็ทาน บางวันก็ทานกาแฟบางวันก็ทานอาหารเสริมก็แล้วแต่นะครับ ดื่มน้ำเยอะๆจะได้ ใบหน้าจะได้เหี่ยว แก่ช้านะครับถ้าไม่ดูแลตัวเองก็จะแก่เร็วนะ <laughs> มีคนกดไลค์แล้ว2 คน เหรอวันนี้ลุงชาติมาเห็นมันมี คนกดคนเดียว มันเอาแน่นอนไม่ได้นะ ตัวเลขมันขึ้นเนี่ยกดไลค์คนเดียว คนดูคนไลฟ์สดเห็นไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แล้วก็มีคนอยู่ในห้องอยู่6 คน เนี่ยที่เห็นนะที่มองเห็นนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่กดไลค์นะครับขอบคุณมาก สำริดทำ YouTube หรือเปล่าครับทำ YouTube ไหม ถ้าทำ YouTube ก็ ขอให้ ประสบความสำเร็จขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับน่าจะเป็นสำริดอะไรที่กดหัวใจให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีทั้ง3ท่าน ในห้องนะครับ Thank you like for me ขอบคุณ like for heart for me Thank you สวัสดีครับน้องพร้อม ครับผม น้องพร้อมครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องพร้อมนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกดหัวใจนะครับ น้องพร้อมครับผม น้องพร้อมตื่นหรือยังครับหรือว่ายังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ นะ เพลงสนุกจริงแต่ว่าเราก็ กลัวมันจะผิดลิขสิทธิ์เขาก็เปิดเปิดปิดปิด เนาะเดี๋ยวมันจะเด้งนะครับ น้องพร้อม ชื่อลุงชาตินะครับชื่อลุงพี่ชาติไร้กังวลหรือว่าลุงชาตินะครับ มีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งชื่อว่า พี่ชาติไร้กังวลนะครับ อายุ58ขวบ เออ เออ ดับเลย นั่น ตื่นแล้วครับโอ้สุดยอดครับพร้อมตื่นแล้วสุดยอดครับตื่นมาก็ ล้างหน้าล้างตาก็ ดูลุงชาติไลฟ์ไปสักพักก็ออกกำลังกายครับ ในห้องนี้มีใครชอบตกปลาไหมครับ ขอบคุณสำหรับ3ท่านในห้องนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ บางคนไม่ชอบตกปลาไม่ได้เพราะไม่มีแม่น้ำอยู่ใกล้บ้านหรือว่าไม่มีน้ำอยู่ที่บ้านไม่มีปลา ตกเป็นเกมใน โทรศัพท์ก็ได้ครับเกมตกปลา น้องสำลิด ยังอยู่หรือเปล่าไปหรือยังครับ เล่นเกมชอบเล่นเกมไหมครับน้องพร้อมชอบเล่นเกมไหม สวัสดีหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ Please write for me thank you write for me thank you สบายดีเด้อพี่น้องเศร้าแล้วเด้อสบายดีท้าบุญโฟนสบายดี พี่น้องสปป.ลาวชื่ออะไรนะ ท้าววรพิน สวัสดีบางอัด จังหวัดกระบี่นะครับ ก็สวัสดีย้อนหลังถ้าเกิด พี่สมบัติหรือว่ามาดูคลิปย้อนหลังก็ฝากสวัสดีด้วยนะครับหรือ ยังไงก็ ทักทายกันได้นะครับ วันนี้วันอังคาร วันนี้วันอังคาร ปิดเทอมกันหรือยังครับ ปิดเทอมกันหรือยัง เนี่ย ก็ไลฟ์มาเป็นเวลา 15 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้มีเหลืออยู่ในห้องหนึ่งท่าน ที่มันขึ้นนี่นะ แต่ว่าของจริงว่ามันจะเหลือกี่ท่านก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่ามันขึ้นอยู่หนึ่งท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับ คนที่ยังอยู่นะครับ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปออกกำลังกาย อย่างน้อยก็รดน้ำต้นไม้ก็ได้ครับ หรือทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเด็กก็ล้างถ้วยล้างจานก็ยังดีนะครับ ไปรดน้ำต้นไม้บ้าง แล้วก็พักผ่อนสายตานะครับ แล้วค่อยกลับมาเล่นโทรศัพท์ เล่นเกมใหม่นะ เพราะว่าเล่นมากๆมันจะมึนหัวนะฮะ <laughs> สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีน้องๆสองคนนะครับ หรือใครที่มีอายุแก่กว่าลุงชาติ พี่ชาติ ก็ลองเข้ามาทักทายกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเป็น 11 12 ขวบหมดนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ สุดยอดครับ ขอบคุณมากคนที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ